ลุย นี่มันจะมีดนตรีแบบเขาเรียกว่าสมาธิมันจะได้แบบ ไม่วอกแวกไอตัว ไอแก่ขาเป๋ไอบ้านี่ กดผิดชิมหายแล้ว สุดยอดดูไปเพื่อน ดูไปไอ้บานาน่า it's okay ตอนนี้กำลัง เล่นบรรเลงเพลงโน้ตคอมโบ สติสติ ปวดตาชิบหายเลยจ้อง ไม่นะ แต่ก็โซโดนอีกแล้วโอ้โอ้จบแล้วสติหมดแล้วสติฉัน แต่ก็โซเขาพักสร้างฝันเรียบร้อย ปั่นเร็วเลยเนี่ย เอาไงดี น่ารอดแล้วมั้ง เดี๋ยวปั่นก่อนนะ โอเลเฟสไม่คุ้มไม่คุ้มเลยไม่คุ้ม กับโคราชไปทำอะไรกับขวดดีกว่า ไม่คุ้มเลย น่ากดผิด เกมเป็น ทิศทางเสมอมากเสมอแล้วตอนนี้ครับ ไม่นะ กูตัวปัน โอ้ เป็นนี่ กูไม่เป็น ไปละ ไปยาก มึงเงิน โอ้ยโทษโทษโทษโอ้ตอกสีใช่ไหม โอ้ เห็นนะ แต่ว่าเริ่มจุกเป็นแล้วว่าตะกี้อะ เราต้องเข้าสวนมัน หายเลยบานาน่าอิทโอเคไม่ใช่เลย ไม่ทันแล้วน้ำหอมไอ้นี่มันชอบช่วยปิ่มๆวะ อย่าช่วยอย่าช่วย มันช่วยเลยเฟดตลอดอะ สวยบานาน่าอิทโอเค เออเริ่มเป็นแล้วเริ่มจุกเป็นแล้ว เฮ้อ <laughs> เริ่มจุกเป็นโอ้ยโทษโทษ ไม่น่านะบานาน่าอิทโอเค นายต้องโอเคนะไปแล้ว บอกว่าแล้วโดนครั้งแรกอะพอครั้งต่อไปจุกเป็นแล้วแหละ ไม่นะบานาน่าอิทโอเค ไอ้นั่นไปหมอบอะไรอะน้ำหอมชิบหายแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่ตัวใหม่ก็ไม่เท่าไหร่นี่แก่คาเป้ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โดนจุกสเต็ปวนไป มึนตัวเองก็มึนอะ skill มันอะ เอาแล้วไงชิบหายแล้ว บานาน่าโอเคเขาเอ้ยโทษโทษโทษไม่ใช่ ไอ้น้ำหอมทำอะไรอะ เรียบร้อยกดขอโทษแล้วแสดงว่าล้มแล้วแหละ น่าจะไม่รอดนะ น่าจะตามมาทันนะมันตามเร็วมากไอ้ตัวนี้